สวัสดีครับมาสรุปว่าผลสรุปหวยแนวทางรัฐบาลนะครับ ผลที่ออกนะครับ3ตัวก็068 68บนนะครับ36ล่างนะครับ คลิปแรกผมลงมาให้นะครับ68กับ36ไม่เข้าครับผมให้แต่39หลุดนะครับอันนี้ถือว่าหลุด อันนี้ลงให้ตั้งแต่วันที่17โน่นวันที่7เดือน12นะครับ ไม่เข้า มาดูคลิปที่2นะครับ คลิปที่2ลงให้ วันที่19นะครับ ประมาณบ่ายๆเนาะ ผลที่ออกนะครับ06 068 68 36 68เข้าครับ เข้าทั้ง68แล้วก็63เข้าครับ มา63เข้าตัวกลับนะครับเข้าล่างเป็นตัวกลับ เพราะว่าทุกอย่างไปกลับ68ตรงๆเลยครับไม่ต้องกลับ จุดที่3ตัวนี่863ถ้าใครตัด เขาก็น่าจะได้นะครับ หรือว่าคลิปนี้โอเคครับนี่683จับได้ก็ตอบได้63 68แตกบนแตกล่างครับ ชุดนี้ผ่านไป ชุดที่3นะครับหรือว่าคลิปที่3ที่ผมลงให้นะครับ763 793นะครับ63 93 76 เข้า อันนี้คือว่าเข้านะครับ ตัวกลับ63ตัวกลับนะครับ เข้าล่าง แตกล่างนะครับ ถือว่าโอเคถือว่าใช้ได้ คลิปที่4คลิปสุดท้ายนะครับที่ลง068 68ครับ36เห็นไหม63อันนี้ก็63 63 68 แตกบนนะครับ68ตัวตรงนะครับ ล่างเข้าตัวกลับนะครับ63เข้า สรุปแล้ว แตกบนล่างนะครับ บน68ล่าง63ตัวกลับ รอดู EP คลิปต่อไปครับ EP ต่อไปนะครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจะหาสรรหาเลขมาให้พี่น้องอีกนะครับ3ตัวบนแตกๆนะครับต่อไปคลิปต่อไปครับ